สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nackseeyou หลังจากที่หายไป1วันเพราะว่าเจ็บคอท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะ คือวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ combo ซองซิ่งท่านผู้ชมครับผมเพราะว่าแคโรลีนและก็นิกิตาโดน buff เข้ามาใหม่นั่นเองใน patch ล่าสุดนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเหมาะเอามาทำเป็น combo ซองซิ่งสุดๆเลย มันจะมาลงเอาปืนตรงนี้เนี่ย คอยึด ไปไหนครับ ฝันดี <laughs> ฝันดีครับผมนี่ทุกคนดูนี่ขนาดถือซองพกเนี่ยยังซิ่งขนาดนี้ เพราะว่าแคโรลีนเนี่ยโดน buff เข้าใหม่ก็คือแบบทำให้วิ่งเร็วมากขึ้นเวลาถือลูกซองแล้วก็ข้างหน้าของไอ้ตัวเนี่ยนิกิตาก็คือโดน buff มาใหม่ก็คือเวลาเราแบบ reload กระสุนเนี่ยเร็วมากขึ้นอีก 10% จาก 20 เป็น 30 นั่นเองนะผม วันนี้มา combo คู่กับลูน่าอีกนะบอกเลยว่าโคตรเด็ดดวงแน่นอนท่านผู้ชมครับเว้ยนี่ไงโทก้อนเจอละ1กระบอกจริงๆเนี่ยแนะนำให้เป็น skin ซองยาวไม่ใช่แนะนำให้เป็นแบบใช้ซองยาวดีกว่านะผมเพราะว่าซองยาวเนี่ยมันจะแบบไม่ได้โดน nerf ไงมันเล่นได้ดีกว่าครับผมจังหวะมันเร็วกว่ายิ่งในใครที่มี skin ซองยาวแมงป่องนะผมบอกเลยว่าโคตรดีผมจะสาธิตให้ดูถ้ามันเจอนะครับว่ามันดียังไง เพราะว่าแมงป่องมันมี buff reload กระสุนเร็วขึ้นเมื่อมีกระสุนมากกว่า3นัดในปืนนะครับผมก็เลยแบบดีเป็นพิเศษ
ไปที่คลังแสง
โอเคไปที่คลังแสงรับแซบอ่ะเก็บของกันละกันผมหวังว่าในตู้ที่เราจะไปเนี่ยหวังว่ามันจะมีนะทางด้านของลูกซองเนี่ย ในเมืองนี้จะไม่มีใครเลยละมั้ง ส่วนตัง200 300นี่ต้องเก็บไว้ซื้อท้ายลูกซองนะผมเพราะว่าท้ายลูกซองถ้าใส่เข้าไปเนี่ยบอกได้เลยว่าลั่นโคตรเร็วแล้วก็แบบสามารถเป็นกระสุนได้โคตรไวนะครับผมวันนี้ก่อนมารับชมเกมกันต่อทุกคนก็ฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง CU Facebook Fanpage เราไปด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ ฝากไปติดตามฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description ของ YouTube นะครับ ฝากกันด้วยดูดิตู้นี้มีไหม ไม่มีว่ะ ผมว่าน่าจะ อุ้ยมีลูกซองอยู่นะผมอ่ะ โอเค นี่ลูกซองเลเวล2มีตังค์ปะในตู้มันต้องมีตังค์ดิ ไม่มีตังค์เหรอวะท่านผู้ชม อะไรมันแผ่นรองเมาส์ผมมันเปื้อนเหรอวะ อะไรไม่รู้ติดนิ้วผมอะไป มาดูดีกว่าว่าจะเร็วแค่ไหนนะผมจะหาคนทดสอบให้ดูเลยแล้วกัน เพราะว่าแบบจะทดสอบแบบยิงลมเปล่าๆมันก็ได้เหมือนกันแหละครับแต่มันไม่ค่อยถึงเนื้อถึงใจเท่าไหร่ อุ้ย ตรงนี้มีชิปอัพปืนทั้งสองอันเนี่ย ขอแวะก่อนแล้วกัน โอเค อัพไปเลย มีคนไหมจ๊ะบริเวณนี้ มีคนสู้กันอยู่ครับผมข้างใน ข้างบนด้วย อุ้ยหลายตัวด้วยนะลงกันแล้วกัน ทุกคนมาดูกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนสะกิดโดนสะกิด โดนสะกิด เดี๋ยวทุกคนดูเห็นปะเร็วปะ นี่เร็วมาก อุ้ย โอ้โหหมดตี้ครับตี้นี้ เรียบร้อยโดนแมงป่องกระซวกไป ฝั่งนู้นยังมีคนอยู่ ขอเก็บพอก่อน เก็บมา Energizer เนี่ยจำเป็นหมดเลย ใครว่าที่มันยิงผมเมื่อกี้ ผมเห็นตัวมันแล้ว ลงไปก่อนข้างล่าง ชึบ นี่ถ้าใครที่ไม่มีซองแมงป่องก็แนะนำให้ใช้เป็นซองเดดไอหรือว่าซองส้มก็ได้นะครับผม แต่ถ้าไม่มีเลยจริงๆก็นะเดดไอนั่นแหละยังพอได้อยู่ แต่จะ reload ช้ากว่านี้นิดหน่อยนะครับผม ซื้อมาเลยละกันศัตรูอยู่ที่เมืองพาซาเลียเลยว่ะนี่ไงกำลังมุ่งหน้ามาหาผมด้วยมั้งน่ะ เก็บของก่อน โอเค ผมจะเก็บกระสุนลูกซองเยอะๆหน่อยเพราะว่าจังหวะยิงจังหวะปาดเนี่ยมันต้องใช้เยอะนะครับผมแบบยิง snap แบบปุ้งปังปุ้งปังอะไรประมาณนี้ เหมือนดูเหมือนว่าศัตรูอยู่ตรงวงชุบไม่ขยับเลยเนี่ยมันโดนอยู่หรือเปล่าวะ เป็นไปได้ผมว่ามันอาจจะโดนอยู่ทุกคน ผมไม่กล้าใช้ skill พุ่งมั่วตัวเลยอะเพราะว่า skill พุ่งแล้วมันโดนปรับใหม่อะใช่ไหม ปรับมาสักกำเลยคือถ้าขาดไอตัวทัศยะไปก็เล่นไม่ได้อีก ผมว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแบบผมแหละชินกับการเล่นทัศยะนะครับผมพอไม่มีมันก็คือเล่นไม่ได้เลยนะครับ อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ ผมจะปล่อยโดนใส่มาเลยแล้วกัน ปึ้ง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 ไปไง ศัตรูผู้ยิง2นัดผมยิงไปแล้ว6นัดนะครับ ไอ้หนุ่มคนนี้มัน เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้มันมีแบบอารมณ์แบบแวะเก็บของเลยนะ โอ้ยไม่มีนี่ว่ะไม่มีกับระเบิด ตรงตัวสลิงตัวนั้นเราไม่ยิงอุ้ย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  เฮ้ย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  นายไม่ต้องห่วงพี่มาหาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลย มาดิครับ ก็มาดิครับ โดนแมงป่องสวบไปซะบักแหยม นี่ ชื่อบักแหยมหรือเปล่าใส่กางเกงบักแหยมมานะคนนี้ โอเค โดนลำซะหน่อยดิ เดี๋ยวผมคิดว่าในข้างในน่าจะมีคนอีกนะ มันไม่มีโดนหรอวะ ไม่มีโดนนะครับ มีเสียงรถอ๋อรถพังโอเคนี่ว่าเสียงโดน มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองสิ เผื่อมีคน เพราะมันชุบกันแน่ๆเมื่อกี้ มีปะเฮ้ย แวบๆเฮ้ย นี่ยิง1 2 3แล้วก็ค่อยเปลี่ยนกระสุนก็ได้ครับผมถ้ามีซองตัวนี้ นี่1 2 3เปลี่ยนบอกเลยว่าเร็วมาก เร็วไหมเขาดูว่าเร็วไหม วิ่งเร็วด้วยนะประเด็นอะ โคตรจุกอะโคตรจุกโคตรซิ่งโคตรแซดอะ แล้วกูก็จอดไว้สักไกลเลยแม่งอุ้ย เรียบร้อยเอ้ย มันยิงใครไม่รู้ตรงนี้ไอ้วอลชมพู ไอ้วอลชมพูเหมือนจะหนีนะครับ ส่วนตัวด้านล่างสังหารเราอยู่ข้างหลังซ้ายมือ ไปไหนวะ เอาไปยาวเลยดีกว่าอ๋อตัวนี้อยู่ตรงนี้เอ้า เมื่อกี้มีข้างหลังยิงมาปะ มีแสงกระสุนขึ้นนะผู้ชม อุ้ยมีเครื่องดีดด้วยคนนี้ โคตรเอาเรื่อง เอาเรื่องจัดๆมาเดี๋ยวผมจะขี่ลัมโบกินี่ไปหาเขากัน ไปลุย ได้เวลานัวต่อเป็นไงซองซิ่งของแท้เร็วจัด ผมคุมหน้าจอแทบจะไม่อยู่เลยตอนนี้มันเร็วเกิน เพราะว่ามันติดลูน่านะผมลูน่าทำให้ลั่นเร็วแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะ บวกกับแคโรลีนอีก ตายเถอะซิ่งเกิน ไหนเอ่ย ถ้าถอดซัสซิยะออกเอาเคลลี่มานี่น่าจะโคตรไวผมว่า เอา ไม่เห็นศัตรูว่ะ น่าจะอยู่ในบ้านหลังที่หนึ่งนะครับนี่ข้างหน้าเรา อ๋อไปนี่แล้ว วิ่งต่อหลบให้ดีนะหลบให้ดีนะหลบให้ดีนะหลบไม่ดีโดนชนนะครับสาว อุ้ยไอ้วอลเร็วจัด อุ้ยไอ้วอลเร็วจัด นี่ระเบิดย้อย เข้าเปล่าวะอ้าวเข้าลูกหนึ่งนะครับ เรียบร้อยโดนแมงป่องกระซวกไส้ไปอีกหนึ่งคน ฝันดีครับผมเลย มาเดี๋ยวเข้าวงต่ออีกเหมือนเดิม ก่อนจะเข้าวงผมขอซื้อ skill ใช้ดีกว่าเฮ้ยแต่ผมมีประตู warp อยู่นี่หว่า โอเคเดี๋ยวเราซื้อตาล่าสังหารเพิ่ม มาศัตรูอุ้ยอยู่เมืองชมพูครับผมข้างหน้าเราเลย นี่แลมโบแดงออกล่านี่ใส่เสื้อวินมาด้วยวันนี้ลืมบอกใส่เสื้อวินซิ่งมาด้วย เดี๋ยวนี้วินไม่ค่อยขับแลมโมไซค์แล้วผมขับแลมโบนะผมอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันก็ซองยาวเหมือนกันนะผู้ชม อุ้ย เอาว่ะประตูก็เป็นงานเหมือนกันว่ะมันแรงแกนเหมือนกันปะเนี่ย มันต้องใช่แน่ๆมันต้องเป็นแรงแกนเหมือนกันแน่ๆ <laughs> แรงแกนโดนเหลี่ยมนะครับผม ไอ้หนุ่มแรงแกนโดนเหลี่ยมเกือบไปแล้วเชิงเข้าหนาจัดคือมันเร็วมากเร็วจนผมคิดว่าแบบบางทีมันก็แบบเราก็ยิงโดนเปล่าวะทำไมเหมือน damage มัน bug เลยอะไรประมาณเนี้ย สังเกตป่ะทุกคนดูคือเวลาใส่ลูน่าเข้าไปเนี่ยมันเร็วก็จริงนะแต่เหมือน damage มัน bug ด้วยนะครับ ไปต่อดีกว่า ไอ้หมอนี่มันเป็นน่าเป็นตัวโหดของ map นี้ เหลือเพียงคนเดียวด้วยนะอุ้ยไม่มีคนครับ มันใช้ปืนอะไรวะเมื่อกี้ใช้อัคนี่หว่า เหมือนเต็นท์ซ้ายมือจะมีคนแต่เหมือนจะหลุดระยะไปแต่ก็ไม่ชัวร์นะครับ อ๋อนี่ไงมีคนจริงด้วยแต่ M4 ผมไม่ค่อยอยากเล่นเลยว่ะมันไม่ค่อยดีอ่ะ กี่คนวะนะคนดูว่า มันจะมีกี่ตัว อยู่ข้างหน้าเรา คิดว่าไม่หนึ่งก็สอง อาจจะเกิน ก็ไม่แน่ ออกขึ้นไปบนบ้าน อุ้ยอ๋อมีกับตัวข้างล่างนะครับผมโอเคเข้าใจละ
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเค มาอะไรเขาก็ไม่หวั่นเพราะว่าพี่กระสุนพี่แบบรีไวมาก
Killing spree.
มันวิ่งมาบ้านนี้ต่อเลยปะ อุ้ย กดวิ่งไม่ติดเฉยเลย อุ้ยอะไรวะกดยิงไม่ค่อยออกเลยครับท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเกม ไวเกินจะยิงไม่ออกเหรอ ชิบหายแล้วกู
Killing spree.
ประเด็นคือมันชุบกันทันด้วยนะ ประเด็นคือชุบกันทันด้วยต้องเข้าบ้านมาก่อน เดี๋ยวมันลงมาไง เดี๋ยวจุดนั้นมา โอเค มากันระเบิดไปก่อนนะครับ จะยิงก็ยิงไม่ได้ ไอตัวผู้หญิงมันจะเกิดทันเพราะว่าทุกคนคิดว่า ยังนิ่งอยู่ศัตรูยังนิ่งอยู่นะครับผม โอเค ดาว แต่ไม่รู้จะมีเข็มชุบเตียงได้ไหม ผมคิดว่ามันอาจจะชุบเตียงได้นะครับไม่ได้นี่หว่า
Killing spree.
ยังไม่หมด คนยังไม่หมด ลองซื้อโดรนดูแล้วกัน ซื้อโคโน่แล้วก็ซื้อโดรนมานะครับเพื่อเช็คดูว่าจะมีเหลือกี่คนในบริเวณเรา กับในเมือง โอเคปล่อยดู มีไหม มีหรือเปล่าอุ้ยในเมือง2คนโอเค แต่ก็ลงมาเก็บของตัวนี้ได้นะครับ โอเคในเมืองยิงมาครับเมื่อกี้ ไม่รู้ในเมืองยิงใครนะไม่ได้ยิงผม ผมซื้อกอซ่าดีกว่าว่ะ น่าจะดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่า M4 เฮ้ยสู้กันอยู่ เฮ้ยไม่โดนเลย
Team Wipeout.
โอเคตายหนึ่ง อุ้ย2ตัว โอ้ยตัวนี้มันไล่ยิง2คนเลยเหรอโหดเกิน อุ้ยข้างบนมี ใช่ปะ จะโดดตามมาปะวะ เรียบร้อยแมงป่องยักษ์พังงาด combo ซองซิ่งนี่ขับมอไซค์แว้นโชว์ให้กี่คะแนนครับ combo นี้ลองคอมเมนต์กันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม